Wait tonight, better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
สวัสดีครับนี่อยู่กับพี่กัน
ได้ไหม
กัน
ครับ
นี่
สวัสดีครับ
ช่องอะไรพี่
ดีบิ๊กไบค์ครับ
อ้าวจะช่องดีไปนี่นะอยู่กับร้านดีเจริญยนต์อันนี้เป็นโซนสตู
เองหมุนตรงนี้ได้เองจับขึ้นมาตรงนี้หน่อยขึ้นมาข้างบนตรงนี้หน่อยจะได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้
นี่ พี่เบนซ์สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
นี่ดูนี้จะมารีวิว Superleggera นะ
เดินหน้าเลย ปึ๊บพอแล้ว
โหสุดยอด
สว่างสว่างไปไหมหรือจริงเบาขึ้นฟ้าลงมา
นี่ปะ นี่อยู่ในสตูเป็นไงโหสุด
ผมว่าได้แล้วพี่ไม่สว่างเกิน
ไม่สว่าง
ยอดก็เดี๋ยวเราไป
ครับ
เยี่ยมชม
จะมีแค่โล่นะที่มันจะวาบหน่อย
รีวิวกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่น่าเป็นไรหรอก สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BikerBuffet ทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กันในรายการ
ครับ
BikerBuffet นะครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ เห็น Ducati ครับผมไว้ใจมากกับพี่คนนี้นะครับชื่อพี่เบนซ์ดีเจริญยนต์สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอใหม่เอี่ยม
ใหม่ใหม่
ใหม่ๆเลยใช่เพิ่งทำเสร็จ
อ้อๆเลย ใช่ครับ
ของพี่เบนซ์ดีบิ๊กไบค์นะครับเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มีโอกาสมารีวิวคันนี้นะครับตั้งแต่ทำช่องมาคือ สักวันอยากจะต้องรีวิวคันนี้ให้ได้แล้วก็มีโอกาสเนาะนะครับก็วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับเป็น Ducati Panigale Super
1299 Superleggera
1299ซุปเล็ก
ใช่ซุปเล็กซุปเล้ง
ซุปเล้ง ซุปเล้งอร่อยไหมพี่ไปกินกันไหมหิว
ผมชอบกินแต่เครื่องในอร่อยดี
ผมก็ชอบเล้งนะแต่นี่ก็ต้มแซ่บแซ่บเล้งเนี่ยเนาะไม่ใช่ <laughs> เขาเรื่องนะครับที่ไอตัวเจ้า Ducati Superleggera ตัวเนี้ยซุปเล็กเรียกผมเรียกสั้นๆว่าซุปเล็กแล้วกันนะ
ซุปเล็ก
เจ้าซุปเปอร์เล็กเนี่ย มันพิเศษยังไงบ้างพี่
คำว่า Superleggera ถ้าอยู่ในรถอิตาลีนะครับ
อ่าฮะ
มันแปลว่า super lightweight
super lightweight
หรือว่าแปลว่าซูเปอร์ไล่เบาหรือเอาง่ายๆคือไล่เบาอ่ะ
ซุปเปอร์ไล่เบา
คือมันไม่ได้ไล่ดาวเบาธรรมดาที่เอาตัวถังมาเจาะเจาะเจาะไล่เบา
ครับ
มันคือเปลี่ยน part ให้มันเป็นการไล่เบาแบบขั้นเทพเลย
คือหน้าตาก็จะเหมือนตัว 1299 ปกติเลย
ใช่ใช้คำว่าคล้ายดีกว่าอย่างมันไม่ได้มีแค่
ครับ
Ducati เดี๋ยวที่มี Superleg Lamborghini ก็มี Superleggera เหมือนกัน Alfa Romeo ก็มี
คืออะไร อะไรที่เป็นอิตาลีก็จะมีคำว่า Superleggera อยู่
ใช่ใช่
Superleggera ก็อย่างที่พี่เบนซ์บอกถ้าเอาเข้าใจง่ายก็คือไล่เบา
ไล่เบาใช่เป็นคือตัวไล่เบา
น้ำหนักเบา
มีตัว standard แล้วก็เป็นตัวไล่เบา
ครับ ก็ได้ความรู้เนาะเป็นศาสตร์คนละศาสตร์ศาสตร์วันละคำนะครับกับ DBIGBIKE SUPERLEGGERA ว่าไรเบานะครับ แล้วอย่างเงี้ย มันพิเศษนอกจากพิเศษเรื่องน้ำหนักแล้ว ยังมีความพิเศษอะไรอีกพี่
คือจริงๆผมว่ามันก็คือเรื่องของน้ำหนักแหละ
หลักๆน้ำหนัก
หลักๆเลยคือน้ำหนักเพราะว่าจาก 1299 ธรรมดาที่หนัก 200 โล
อืม
คันนี้จะหนักอยู่แค่ 150 กว่ากิโลกรัมเท่านั้น
150 กิโลแถมยังมีแค่500คันในโลก
500 คันในโลก
พิเศษมากนะครับแล้วในไทยมีกี่คันพี่
ใช่ครับ 5บวก1ล็อตแรกมา 5 คันแล้วก็มาเพิ่มอีก 1 คันทีหลัง เป็น 6 คัน
มีทั้งหมด6คันในไทย
ที่จดทะเบียนในเมืองไทย
แสดงว่านี่เป็น1ใน6คันในไทย
1 ใน 6 คันในไทย
อยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ที่ผมเช็คมานะครับ
ก็ใครสนใจอยากจะมาดูได้นะครับ แต่อาจจะไม่เจอ เพราะว่าที่เขาเก็บไว้หลังร้าน
ช่วงนี้หน้าฝนเลยเก็บไว้ซ่อนไว้ในห้องแอร์เดี๋ยวมันจะร้อนเดี๋ยวจะเปียกฝน
นะครับ ใช่ใช่ต้องดูแลน้องดีๆนะครับ เพราะว่า ราคานี่ เท่าไหร่พี่
ก็ ป้ายแดง5.7 ล้าน
5.7 ล้าน 5.7 ล้านนี่ซื้ออะไรนะซื้อบ้านบ้านยังไม่ได้ ดาวบ้านได้
พอได้
ดาวบ้านได้หลังหนึ่งนะแต่คือ
ไม่ก็ได้ด้วยทั้งหลังนะ
ได้หลังเลยพี่
ถ้าทาวน์เฮาส์ก็ได้2หลังนะ
<laughs>
เปิด3หลังด้วย
แต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าเก็บนะเจ้า Superleggera ตัวเนี้ยมัน
ใช่มันคือรถพวกนี้คือรถเก็บอะ
ใช่
แต่โจทย์มันคือรถสนามรถที่ไล่เบาเพื่อให้มันเบาที่สุดแล้วตัวนี้แรงม้ามันจะเพิ่มกว่าปกติด้วยปกติตัวนี้ถ้าเกิดเป็น
อืม
1299 ธรรมดาที่เป็นเครื่องยนต์ 1,300 นะ
ครับ
แรงม้ามันจะอยู่ประมาณ190ประมาณเกือบ200 ตัว
เกือบ 200แต่ตัวนี้
แต่ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่215 ตัว
215ตัว
เครื่องมีการพัฒนาคือใส่ท่อใส่อะไรแล้วก็ใส่อะไรที่ใส่ไทเทเนียมได้ใส่ไทเทเนียมหมด
คือเรียกว่าแบบ ใส่เต็มจัดเต็มเลยนะคันนี้
ก็ทั้งไล่เบาและทั้งแรงเลย
นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะเผื่อใครสนใจอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับ Superleggera เยอะแยะนะครับ ไปดูได้ครับช่อง DBIGBIKE ครับ ตรงนี้ข้างบนใส่การ์ดไว้ให้นะครับ ไปกดดูเนาะนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมคงต้องรบกวนพี่เบนซ์พาเพื่อนๆชมหน่อยว่าคันนี้ที่พี่บอกว่าพิเศษพิเศษอะไรยังไงบ้างพาชมรอบคันเลยเผื่อใครยังไม่เคยเห็น Superleg ตัวจริงเนาะ
ได้
นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่าครับเดี๋ยวรบกวนพี่เบนซ์พาผมดูหน่อยนะครับว่าพิเศษยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวผมพาดูคือจริงๆคันนี้มีคนมาเม้นบอกในคลิปช่องผมนะบอกว่าเนี่ยเราก็ซื้อ 1299 ธรรมดามาเบิกล้อเบิก part เบิกอะไรของ Superleg ไปใส่ได้ไหมเหมือนสไตล์ที่รถบ้านเราที่ชอบทำกันใช่ไหม
อืม
มันเหมือนจะทำได้นะแต่มีสิ่งเดียวเลยที่เบิกไม่ได้นั่นคือเฟรมคาร์บอน
โอ้โห
ถ้ารถ standard เนี่ยอย่างล้อชุดเฟืองอะไรมันเบิกได้หมดอะ ถังน้ำมันมันเบิกได้หมด
แต่อันนี้มันเป็นเฟรมคาร์บอนที่เหมือนกับ
เฟรม คือรถเลย
ตัว คือมันไม่ใช่กันรอยด้วยนะ
ไม่ใช่ฝาครอบมันคือคาร์บอนไฟเบอร์เลยคือถ้าเป็นรถปกติมันจะเป็นอลูมิเนียม
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยนอกจากเป็น ความพิเศษของมันคือมันจะเป็นหม้อกรองอากาศในตัวด้วย
ก็คือเหมือนกับSuplex V4 อารมณ์เดียวกัน
Superleg V4 จะเป็นแค่เฟรมอย่างเดียวแต่หม้อกรองจะเป็นหม้อกรองเหมือนรถปกติซึ่งเป็นหม้อกรองพลาสติกแยกออกมาแต่ตัวเนี้ยคือถ้าเรายกถังน้ำมันเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยนอกจากเป็นถังแล้วเป็นฝาครอบหม้อกรองอากาศ
อืม อ๋อ อืม
พอเราเปิดมาปุ๊บเราจะเจอลิ้นปีกผีเสื้อเลยแล้วหน้ากรองอากาศจะอยู่ในเฟรมนี้เลย
โอ้โห
คือตัวเฟรมจะเป็นหม้อกรองอากาศสังเกตว่าทำไมมันถึงเป็นรถที่มันค่อนข้างเรียวและเรียวบางมาก
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่ามันตัดพื้นที่ของหม้อกรองอากาศไปได้เยอะเลยนะ
อืม
อย่างรถปกติหม้อกรองมันลูกขนาดเนี้ย
นะครับ
และความเบาของมันคือจริงๆในตัว 1299 รถปกติเนี่ยที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ 4.2 กิโลกรัม แต่พอเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ใน
4.2
Superleg เหลือแค่ 2.6 กิโลกรัม
นี่คือมันหายไปครึ่งครึ่งเลยนะพี่
หายไปครึ่งๆเฟรมมอเตอร์ไซค์ทั้งเฟรมนะครับ น้ำหนักมันเท่ากับเฟรมจักรยานอะ
อืม
เคยเล่นเฟรมจักรยานไหม
เคยเคยพี่เคย
นั่นแหละน้ำหนักตอนนี้มันเท่ากัน
เบาขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
แต่อย่าลืมว่าจักรยานนี่คือ1แรงคนนะแต่เนี่ยแรงม้า215ตัว
อืม โอ้โห
นี่แค่เฟรมจุดแรกละ
ครับมาจุดต่อไปพี่
ต่ อมานี่ subframe ชิ้นนี้
ปึ๊บ
เห็น subframe ชิ้นนี้
อ่า
อันนี้คือในส่วนที่เรานั่ง subframe น้ำหนักตัวเนี้ยอยู่ที่9ไม่ใช่9กิโลกรัมนะ9ขีด
นะ
ไม่ถึงกิโลในชิ้นเนี้ย9ขีด ที่เราเห็นขึ้นมาเนี่ยซ้อนไม่ได้
อันนี้คือไม่มีเบาะหลังให้
ไม่มีเบาะหลังให้
คือไม่สามารถซ้อนได้เลย
เขาบอกว่าคือตัวสเปคไม่ได้ทำให้มาเผื่อซ้อนเลย คือเป็นรถที่แพงแล้วยังซ้อนไม่ได้ต้องนั่งคนเดียว
อืม รถเห็นแก่ตัว
ใช่ แต่คือตัวนี้แค่9ขีดจริงๆ
มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หล่อ
คาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน
โอ้โห
ก็คือบางมันจะหูบางมากคือเอาไว้แค่รับน้ำหนักตัวเราเองประมาณ100กิโลนี่
คือ ปกติตัวเปท้ายเนี่ยถ้าไม่ใช่คาร์บอนถ้าเป็นในตัว 1299 ปกติจะเป็น
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กหล่อแต่มันคือมันจะหนักมากอะเราต้อง
เนียมหรืออะไรสักอย่างไหม อ่า แต่คือมันจะไม่ใช่คาร์บอนอย่างนี้เลย
ใช่มันจะไม่ใช่9ขีดอะมันจะหนักแบบเป็นหลายโลถือได้สองต้องถือได้สองมือเลย
อืม ยอดนะครับแล้วจุดต่อไปครับพี่
จุดต่อมาก็คือ swing arm ฝั่งนี้เราจะเห็นเป็น single side swing arm นี่ก็คือคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน
คือปกติมันจะต้องเป็นเหล็กหรือโลหะอะไรสักอย่าง
เป็นเหล็กโลหะหล่อขึ้นมาแล้วก็ต้องถือคือน้ำหนักมันหลายสิบกิโลกรัมมากๆแต่ตอนเนี้ยชิ้นเนี้ยทั้งชิ้นเนี่ยตั้งแต่หูยึดเครื่องตำแหน่งเนี่ยจนถึงยึดไอ้ล้อหลังดุมล้อแกนล้อเนี่ย
อืม อืม
ชิ้นนี้มีน้ำหนักแค่4.6 กิโลกรัมเท่านั้น 4.6 เนี่ย
โอ้ย
ถือด้วยมือเดียวได้
คือเบามาก
ผมเคยถือของตัว Street Fighter ตัวเก่าอะ ถือสองมือแล้วหลังยังงอเลยเพราะว่ามันหนักมากมันหนักจริงๆนะเพราะอย่าลืมสิว่ารถปกติมันต้องเป็น
ใช่เหรอพี่
swing arm ขาคู่ ซึ่ง swing arm ขาคู่อ่ะ
อืม
ก็หนักแล้วนะแต่พอมันเป็นขาเดี่ยวมันต้องทำให้แข็งแรงเพราะว่าอย่าลืมเนี่ย
อืม
มันขาเดี่ยวมันต้องแข็งไม่ใช่ว่า
มันต้องรับน้ำหนักขาเดียว
ตกหลุมที swing arm หักมันไม่ใช่ไงคือมันรับแรงกระแทกแล้ววิ่งความเร็ว300 ได้อะแต่นี่เหลือคาร์บอนไฟเบอร์หนักแค่
อ่า
4.2 กิโลกรัม
เนี่ย ให้ดูกันอีกทีให้ดูกันอีกที นี่
มันมีความเบาแบบนี่คือคาร์บอนไฟเบอร์
ไม่ใช่ครอบ arm นะครับ
ไม่ใช่ครอบนะครับ
ย้ำเลยนะครับว่าไม่ใช่ครอบ arm
ใช่
ทั้งเฟรมทั้งอะไรนี่คือไม่ใช่ตัว part ครอบเป็น part หล่อเลยนะครับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ เป็น swing arm หล่อขึ้นมาเลยแล้วเป็น single side swing arm ด้วย
ครับ แล้วไม่ทราบว่าเจ้าของรถหล่อไหมครับ
หล่อหน้าตาดีเลย
หล่อหน้าตาดีแต่สปอร์ต
หล่อหล่อสปอร์ตกทม
นั่นไง ไปครับต่อเลยครับพี่จุดต่อไป
ต่อมา ล้อ
ล้อระวังเขิน
ล้อก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันเนี่ยถ้าดูด้านนี้จะเห็นชัด
ดูฝั่งนี้มาฝั่งนี้ หมับ
สังเกตว่าล้อหน้าและล้อหลังจะเป็นคาร์บอน
เอาซูมต่อไปแป๊บนึงครับ มา
เนี่ยล้อหน้าและล้อหลังจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อันนี้คือเดิมโรงงานเลย
เดิมจากโรงงานจริงๆมันคือล้อไอเนี่ย BST แต่คือเป็นทำให้กับโรงงานเป็นคือออกมาจากโรงงาน Ducati เป็นอย่างนี้เลย คาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน
กี่โลพี่
เบา ปกติเนี่ย Panigale 1299เนี่ยมันจะมีตัว standard แล้วมีตัว S ใช่ไหมตัว S เนี่ยจะเป็นได้ล้ออลูมิเนียม
ครับ
forged อลูมิเนียม forged เนี่ยจะเบากว่าล้อ standard ไป2กิโลแต่ตัวเนี้ยจะเบากว่าล้ออลูมิเนียม forged อลูมิเนียม forged ลงไปอีก 1.6 กิโล เบามาก
เบาเบาสุดๆเลยนะพี่
ก็ถือด้วยมือเดียวได้เลยวงนะครับยางหนักกว่า
<laughs> ยางยังหนักกว่าพี่
ยาง หนักล้อกับเบาหวิวเลยล้อมันอูเบาจริงเพราะเป็นคาร์บอนยิ่งเบาเข้าไปใหญ่
นะครับจุดต่อไปเลยครับพี่
จุดต่อไปก็คือเปลือกที่เราเห็นสีๆเนี่ย
เปลือก
เปลือกเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดยกเว้นถังเป็นอลูมิเนียม
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆนี่
แต่สไตล์เขาจะทำเป็นคาร์บอนทำสีทับคาร์บอนอีกทีหนึ่งเขาจะไม่ได้โชว์คาร์บอนว่าแบบ เป็นเปลือกคาร์บอนนะแต่คือจะแบบเหลือบๆไม่เห็นเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ว่าเป็นข้างในเป็นคาร์บอนทับสีทับคาร์บอนอยู่
นี่ก็เห็นตรงนี้หน้าไฟหน้าเห็นชัดเลย
ใช่
เนี่ย
อย่างมันเป็นคาร์บอนหมด
ใช่ครับ
บางคนหน้าแต่บางคนหน้าคาร์บอนนี่ปกติแล้ว
อันนี้คือปกติ
เนี่ยท้ายชิ้นท้ายก็เป็นคาร์บอน
ไหนชิ้นท้าย
เห็นไหมเป็นคาร์บอนหมด
คือเปลือก fairing ทั้งคันคือเป็นคาร์บอนหมดเลย
เป็นคาร์บอนหมดบางเฉียบแต่แข็งแรง
โอ้โห
มีแค่ถังน้ำมันอย่างเดียวที่เป็นอลูมิเนียม
ถังเป็นมีเนียม
ใช่ครับถังเป็นอลูมิเนียม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีอะไรไหมครับ
แล้วก็พวกไล่เบาพวกโช้คหลังสปริงโช้คก็จะเป็นไทเทเนียม
ไป ดูหน่อย
อยู่ตำแหน่งนี้ครับ
อย่างที่พูดใหม่นะแล้วก็โช้คหลังนิดนึงครับ อ่ะ
แล้วก็สปริงโช้คหลังก็จะเป็นไทเทเนียมเหมือนกันตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็น TTX ไทเทเนียม
เขียนว่า นะครับ
สปริงเป็นไทเทเนียมสังเกตว่าตัวนี้จะไม่เป็นโช้คไฟฟ้าถ้าในสเปค S จะเป็นโช้คไฟฟ้าแต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนสเปค R ที่เป็นโช้ค manual เพราะว่ารถในสนามตัวนี้เขาจะปรับ manual มันจะทันใจกว่าไฟฟ้า
สุดยอดประมาณนี้เนาะพี่
แล้วก็ภายในเครื่องยนต์เนี่ยที่บอกมันจะมีวัสดุบางชิ้นที่เปลี่ยนเป็นไทเทเนียม อะไรที่เปลี่ยนเป็นไทเทเนียมได้ก็จะเปลี่ยนเพื่อให้ทนแรงม้าและรอบมันจะสูงขึ้น
เป็นความรู้มากๆนะพี่แบบมันพิเศษมากมีหน้าราคาตั้ง5.7
มันก็
ล้าน
ใช่แล้วก็อย่างท่อไอเสียเนี่ยเป็นไทเทเนียม full system
นี่ให้ดูท่อ
ทั้งเส้น แล้วดูคอมันเลย อย่างคอรถยนต์นะ
โอ้โหคอใหญ่มากเลย
เคยเห็นมอเตอร์ไซค์ทำคอใหญ่อย่างนี้ไหม
โอ้โหคอกี่นิ้วเนี่ย
ผมยังไม่เคยวัดนะแต่มันใหญ่ใหญ่มากๆ
แล้วอันนี้ก็คือ Akrapovic แท้เหมือนกัน
Akrapovic จากโรงงาน
ฟังเสียงได้ไหมพี่
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวดูหน้าปัดก่อนจอสี
โอ้โห Racing Evo ด้วย
แต่จอจริงก็เหมือนสีเหมือนพวก1299ปกติแหละ
มาฟังเสียงกัน
เสียงกันเนี้ยถ้าฟังในกล้องอ่ะ มันจะไม่เหมือนของจริงนะ เดี๋ยวลองฟังดู มันอาก้าสีดำ เสียงมันจะไม่เหมือนพวกตัวนะถ้าเสียงนะเสียงมันจะเป็นแหลม ฟังในกล้องจะชัดกว่าแต่ถ้าเกิดฟังอย่างเงี้ย ถ้าลำโพงเกต เราฟังไม่รู้เรื่องเลย
โคตรลั่นเลยอ่ะลั่นแบบลั่นมากอ่ะทุกคนแบบเสียงแม่งคือโอเคใช้ได้เลยอ่ะ ไม่ได้โอ้โหดังเกินคอก็ย้ายใหญ่ ดังแบบปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักเลยอ่ะโอ้โห
ร้านสะใจเลย ลั่นพุ่งดีไหม
หูดับเลยฮัลโหลไม่ได้ยินเลย
หูดับ หูดับ
ลั่นพุ่งดีไหมเพราะว่าท่อตรงเนี้ย ถ้าดูอ่ะมันจะเหมือนในตัว Final Edition ของ 1299 ตัวก่อนที่จะเปลี่ยน EV4 อ่ะที่มันออกซ้ายขวาแต่ในตัว Final Edition อ่ะข้างล่างเป็นพัก
ข้างล่าง
ข้างล่างยังเป็นพักรับเสียง
ข้างล่างเนี่ยนะ
ถ้าในตัว 1299 Final Edition นะครับแต่ตัวนี้คือยิงสดยิงตรงเลย
อันนี้ยิงตรงเลย เสียงนี่แบบ
มันถึงลั่นแบบ
ลั่นจริง
กระชากใจมากนะพี่
จริงๆถามว่ามันดังไหมมันก็เป็นลูกอ่ะ
ลั่นลั่นโคตรอ่ะ
แต่ผมว่าเสียงเครื่องมันดังกว่านะ
มันดังคัดเคิร์ดอะไรเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นวาล์ว desmodromic คือ Ducati ถ้าใครขับจะรู้เลยเสียงมันเหมือนเครื่องมันเหมือนมีอะไรบดกันอยู่ข้างในแล้วเพราะว่ารถมันไม่มีสปริงวาล์วมันจะเป็นสปริงมันจะเป็นตัวกระเดื่องรีเทนเนอร์กึบกับกึบกับ desmodromic นี่คือระบบมันอยู่ละแล้วว่าตัวเนี้ยระบบกดคลัตช์ที่มันดังกว่าปกติหน่อยเพราะว่ามันต้องเอาแรงม้า215แรงม้าให้อยู่
มันจะแก๊ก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  ถ้าเวลากำคลัตช์นี่เงียบกริบเลยนะ
กำคลัตช์จะเงียบ อารมณ์บางคนบอกคลัตช์แห้งบอกไม่ใช่ อันนี้คือพอกำคลัตช์ก็จะเงียบลงไปนิดนึงแต่พอปล่อยคลัตช์ก็จะดังกอกกอกกอกหน่อยแต่นี่คือเสียงปกติของมันเลย
นะครับก็
สไตล์ Ducati
ประมาณนี้นะพี่นะครับก็ประมาณนี้นะพี่เบนซ์
ครับผม
ซุปเล็กก็ความพิเศษก็อย่างที่พี่เบนซ์ได้บอกไปแล้วว่า อย่างมี frame มี subframe ล้อเครื่อง
ไล่เบา
ใช่ครับคือหลักๆคือการไล่เบานะครับแล้วก็แรงม้าที่เพิ่มขึ้นถึง
ใช่
200เท่าไหร่นะ
215ตัว
215ตัวนะครับ
คือณตอนปี 2017 ถือว่าเยอะนะ แต่ณ 2020 มันอาจจะฟังแล้วธรรมดาเพราะว่ารถ production ส่วนใหญ่จะทะลุ200 แรงม้า
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้รถ 2017 นี่3ปีผ่านมา
3 ปีใช่แต่คือถ้าเรามาเทียบ ratio จริงๆอ่ะถ้าณปีนั้นอ่ะส่วนใหญ่เขาจะแรงม้าอยู่200ตัวกับน้ำหนักตัวอยู่ที่200แรงม้า
อ่าฮะใช่
ไอ้แม่200กิโลกรัมกับ200 แรงม้า
ครับ ใช่
ratio มันเท่ากับ1ต่อ1น้ำหนัก1แรงม้าเอ้ยน้ำหนัก1กิโลเท่ากับแรงม้า1 ตัวแต่ณตัวเนี้ย
หนึ่งตัว
ratio มัน1กว่าเลยนะ
หนึ่งกว่าก็
เพราะ 215แรงม้ากับน้ำหนักตัวแค่156กิโลกรัม มันก็ถือว่าว้าวมากนะช่วงเวลาปี2007
ก็ ณปี3ปีที่แล้ว
ใช่
ตัวนี้คือเรียกว่าว้าวมาก
ใช่
แต่อย่างว่านะครับก็ผ่านมา3ปีเทคโนโลยีก็ต้องมีการพัฒนานะครับหลายๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็ที่น่าสนใจก็รอดู
ใช่
Superleggera V4
V4 ใช่
ว่ามันจะออกมา
เดี๋ยวไว้สักวันผมหามาให้ชม
สักวัน <laughs> ต้องรออยากชมของดีค่าย Ducati ก็นี่ครับพี่เบนซ์ดีเจริญนะครับ subscribe จริงๆต้องบอกว่าไม่ต้อง subscribe พี่เบนซ์แล้วพี่เบนซ์คน sub กี่ล้านแล้วเนี่ย <laughs> นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เบนซ์มากๆโอ้โหแสบตา
ครับขอบคุณมากเลยครับ แสบยาย
แสบใหญ่ <laughs> แล้ววันนี้ผมต้องวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับให้ช่อง BikerBuffet นะครับข้างล่างนะครับแล้วก็ช่องพี่เบนซ์ด้วยเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละคือ ฝั่งช่องพี่เบนซ์มา sub ให้ผมบ้างก็ได้นะครับ <laughs> แล้ววันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ
นี
กดถ่ายไหม
่ โอ้โห สวยจริง 1299 Superleggera Panigale Ducati โอ้โห สุดยอด พูดให้ครบชื่อเลย เฮ้ดูปันซะก่อน เหมือนจะคือเครื่องอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวซูม ตรงนี้ก่อนนะซูมถือไฟที่แบบ
สวยมากนะ ดูดิ
จะได้เขียนความรอบๆตรงนี้
เฮ้ดูดิ
จริงๆไอเนี้ยมันไม่ควรอยู่ใกล้รถเพราะ
เท่นะ แบบ
จริงเราเก็บกล้อง
มันเริ่มมาเพราะว่าถ้ามัน
นี่ดูซะก่อน
มันจะชัดกว่าแต่ถ้าเกิดผมถือแล้วยืนอยู่ข้างรถเลยมันจะพีคเลย
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวคอยดูตำแหน่งรถด้วยว่ามัน จะชนกราฟเลยไหมถ้ามันชนแล้วมันดังมาก
เดี๋ยวขอสตาร์ทอีกรอบนึงนะครับ
เฮ้
เดี๋ยวซูมตรงนี้ได้ใช่ไหมพี่
โคตรสุดอะ
อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม ต้องประมาณนี้พี่
ก็ถืออยู่แถวๆกล้องเลยก็ได้จะได้เป็นมิติที่เหมือนกล้องอยู่ตรงไหนแล้วไมค์อยู่ตรงนั้นน่ะ
นะครับ5 4 3 2 1
สุดนะ นี่
ต้องขับคันไม่งั้นไม่ดัง
โคตรลั่นเลยอ่ะ
แค่กำคันปล่อยคัน ปล่อยคัน ดัง ดัง
โอ้ย
ตอนแรกผมนึกว่าดังก้านแต่ไปขับมันไม่ดังมันเป็นเฉพาะเกียร์ว่าง
โหดับ
ถ้าเข้าเกียร์เข้าอะไรไม่ดัง
พี่กันดังมากนะ
เสียงก็เสียงมันแบบ
ลั่นเลยนะ
ไม่เหมือนปกติทั่วไป
แบบ มากอ่ะ
ไม่เหมือนเลย
ก็ตอนแรกผมสตาร์ทที่เป็นเครื่องพังเหรอวะ
ไม่เหมือนเลย
แต่พอไปลองขับอ่ะไปขับมาเสียงปกติ
ขอขับปกติเลย
เสียงปกติ แต่ถามว่าดังไหมอ่ะจริงๆมันไม่ดังนะแต่ดูปกติอ่ะนึกออกไหมว่าเรายืนอยู่ข้างรถอ่ะเราจะรู้สึกดัง
อย่าพี่
แต่ผมว่าเสียงพอสตาร์ทปุ๊บแรงมันไม่เหมือนพวก1299ธรรมดา
ไม่เหมือน
เสียงมัน
เสน่ห์ฮะ
แล้วมันจะดังแบบแต่ถ้าฟังในกล้องอ่ะ มันจะฟังเสียงเหมือนรถไถเลย ก็มีคนมาทักบอกทำไมเสียงพี่เหมือนรถไถเลยผมไปนั่งฟังเออว่ะยิ่งถ้าฟังผ่านลำโพงมือถือนะแม่งปั๊มน้ำที่บ้านสั่น อาจจะคือพอมาฟังของจริงอ่ะเรานึกภาพไหมเรารู้สึกถึงแรงที่มันสั่นเข้าอกอ่ะ
ครับผม อ๋อแรงอัดอ่ะ
อันนี้มันมีทำเป็นตัวขัดแห้งไหมพี่
มันทำได้ก็เปลี่ยนฝานี่
ใส่ขัดแห้งเหรอ
หล่อน่าดูเวลาจังหวะ
อย่างเดียวพี่เปลี่ยนฝางเดียวใช่ไหม
นี่แหละเสน่ห์
แต่รุ่นนี้ต้องเก็บเดิมๆอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยกันไข่ออก แล้วก็ไอ้นี่ออกให้มันเดิมที่สุด
อันนี้มันมาติดจากโรงงานหรือมันแต่งเพิ่มพี่เอาแต่งเพิ่มใช่ไหม
มาติดเพิ่ม
เบนผมรบกวนอยากให้พี่ถ่ายคลิปตอนผมสตาร์ทซิปเล็กให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวซูมเปิดไฟพี่หน่อย
ครับ
หรือไม่เอากล้องนี้ถ่ายก็ได้แล้วฝากดู
สวยจ้า
ใครสั่งให้ไหมวะ
บอกเลย ฮะ
ใครสั่งวะ
<laughs>
ไม่ใช่กู
พี่เบนหน่อยครับ
มืดเหมือนกันนะเนี่ย
ซูมต้องยืนตรงนี้ซูมต้องยืนข้างหน้า
สวยจริงบอกเลย
เอาพี่ฝั่งนี้เลย
นี่ตะกล้องตะกล้อง
จริงๆยืนนี้เลย45 องศา
นั่นแหละ
สำหรับไฟ
ยกสูงหน่อย
ยกสูง
ยกสูงหน่อย
อะไรลอง
นี่เดี๋ยวไปถึงตรงนี้นะครับ
ง่าย
จะได้
งี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้วงกว้างเลย
ใช่
จริงๆหลีแสงลงนิดนึงก็ได้
ประมาณ80
หลีก อีกพ่อประมาณนี้
ผมให้เลยนะ ครั้งแรกในชีวิตนะครับสตาร์ท
เดี๋ยวผมขออีกทีเดียวเมื่อกี้ผมขยับเดินเข้ามาใหม่นะ
จาก บ๊ายบาย เสียงมันแบบเป็น
เราแม่งตวัดไวนะ
ใช่พอเป็นคนสตาร์ทเองนี่มันคนละ
เออลอง
feel กับคนยืนฟังนะ
ปักปักตวัดเปิดเล่นกันเนี่ยปักปัก
ใช่
เหมือนพร้อมจะอัดอ่ะ
มันจะเทือน พี่ feel แบบ พอเราสตาร์ทเองมันคนละ feel กับเรายืนฟังนะ
คนละลม เมื่อกี้ยืนเนี่ยไม่ดังนะแต่พอยืนข้างรถแม่งดังกว่า
ใช่แล้วมันจะเทือนแบบ
นี่แหละคือ
เสียง
Ducati คือถ้าฟังในคลิปอะแม่งเป็นรถไถเลย
นี่ ฮะ
แต่พอมาฟังของจริงอะคือแม่งปักปัก
สดเลย
คืออกแม่งอกเราสะท้านอะในคลิปมันสามารถถ่ายทอดให้อกเราสะท้านได้ไหมล่ะ
<laughs> ไม่ได้
ยิ่งถ้าเกิดเจอลำโพงมือถือที่เป็นเสียงแหลมนะมันเลยกลายเป็นรถไถไง
อ่ะฮะ อ๋อ
แต่ของจริงนี่คือแม่ง
เมื่อกี้สตาร์ทเองนี่แบบ feel มันพอจังหวะแล้วมันแบบ มันไม่ใช่แบบที่เรายืนฟังแน่
คนละอารมณ์เลย
นี่ดู
ใช่พี่คนอารมณ์เลย
ไอร้อน
คอมก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงห้องฟังมันก็จะเป็นอีกอารมณ์นึง
ฟินมากเลยอ่ะ โอ้โห
แต่ไอร้อนจีเนี่ย
ร้อนร้อนร้อนเมื่อกี้ยืนดูเว้ยพี่มันร้อนเนาะ
โคตรร้อนเลยแม่งร้อนชิบหาย ขี่ผมขี่แค่ในซอยมันแม่งไข่มันจะสุก
คอท่ออย่างไอ้นี่เลยอะอย่างท่อ
ฮะ
รถยนต์อะ
ฮะ
ไม่ใหญ่กว่ารถยนต์บางคัน
พ่อรถเก่งบางคัน
ก็มันใหญ่นะบ้องข้าวหลามอ่ะ ดูคอบ้องข้าวหลาม
โคตรใหญ่อ่ะ พี่เป็นเอาไอโฟนมาเที่ยวอะ
มันใหญ่เท่าบ้องข้าวหลามเลย
นี่ดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตไม่ร้อนเหรอ
ยังนี่ประมาณนี้
นึกว่ามือแตะเข้าไป
โอ้ยแต่ตาย
ติดเลยนะ
แต่นี่เนื้อติดเลยนะ
เดี๋ยวขออนุญาตคอมเลยพี่เดี๋ยวเขาจะขอ
ได้เลยครับ
อย่าบอกนะเอาสีแดงอ่ะ เฮ้ยจริงดีสุดยอดเลย นี่โอเคก็ประมาณนี้แล้วกับเจ้า ซุปเล็กนะซุปเล้งนี่ Panigale
เล้ง
ซุปเล้ง <laughs> สุดยอดจริงเลยนี่ พี่เบนซ์ฝากช่องหน่อยพี่
ก็ฝากช่องใคร
ฝากช่องพี่อะ
<laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง DBIGBIKE นะเห็นคันนี้
ฮะ
บ่อยๆหน่อยอย่าเพิ่งเบื่อกัน
พี่เบนบอกฝากติดตามไม่ได้ แล้วบอกเขามาซับช่องน้อง
ว่ะพอ sub ช่องผมใช่ ใครที่ sub ช่องพี่เบนซ์อยู่มา sub ช่องเรานะ
ซับช่องพี่เบนอยู่ซับช่องน้องหน่อยนะ
นี่โอเคก็มานี้เนาะนี่สุดยอดโอ้โหรองเท้าพี่กัน
สวัสดีครับ
ฝากช่องหน่อยพี่กันเร็ว
ฝากช่อง BikerBuffet กับ DBIGBIKE ด้วยนะครับ
นี่ฝากเฮ้ย BikerTH ด้วย
Biker Test จะกด sub 2 ทีนะครับ
โอ้โหจบแล้ว
ต้องมุมไหน
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะจ๊ะ
2,000 years later.
เบาเนาะ พี่หมุนเป็นของเล่นเลย หล่อเดี๋ยว พี่ยกก็บอก ประจำที่นะครับ
ที่